สวัสดีครับ วันนี้มาให้กล้วยลิงครับ มาเป็นเครือเลย เอามาจากสวนครับ กล้วยน้อยล่ม พอดีมันสุกก็เลยจะเอามาแจกลิงครับ นี่ลิงกุมภวา สวนลิงกุมภาวา หักโยนให้มันเลย เอามาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มากินกล้วยเร็ว หักโยนเลย หักโยนไปเยอะๆ โยนไกลๆ โยนไปห่างๆ กัน มันกลัวกัน มันไม่ให้กิน มาเร็ว กินกล้วยเร็ว เริ่มมาแล้วครับ มาเร็ว มาเร็ว กินกล้วย พอก่อน แล้วเดินรถไปข้างหน้าไปเป็นจุดๆ ตรงนี้มันกลัวกัน มันก็เลยไม่ได้กิน นี่ครับ กลัวกัน ลิงกุมภาวา เลิกเรียนมา เลิกเรียนมาก็เลยมาให้กล้วยลิงครับ กล้วยเป็นหวีเลย ปกติลิงนี่มันจะย้านกันครับ ตัวหนึ่งจะคุมไว้ มันก็เลยบ่กล้าเข้ามา เดี๋ยวต้องไปให้หลายๆ จุด ไปแล้ว ยังไง มาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ มาเยอะแล้ว มาตรงมันแล้ว มาเร็ว มากินกล้วยเร็ว โอ้โห นี่ถั่ว
ไปคนละจุดกันก่อน มีลิงแค่
โอเค เดี๋ยวมันกินตรงนี้ เราไปเดินไปจุดหน้านะ
มีหกตัวเองเนี่ย
เออ
แล้วก็ตัวนี้ต้องมีแค่หนึ่ง สอง สามตัวก่อน หนึ่งตัว สองตัว สาม